สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คไอคอนbarcelonaนะครับ วันนี้จะมาล่าโรนัลโญ่ครับโรมาริโอครับ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าครับ มาไปดูข้างในกันเลยครับ เน็ตกากครับ วันนี้มีงบน้อยครับเจ็ดร้อยทองเอง ถ้าได้สักตัวคงดีครับ มาครับขั้นแรกเราไปเปิดสเกลเล่นก่อนครับ สองตัวนะครับ หรือก็ไปเล่นก่อนก็ได้นะครับเล่นออนไลน์สัก ตาสองตาแล้วค่อยมาเปิดนะครับ ไปครับตัวที่สอง มาครับ ไปเริ่มกันเลยครับ กับสูตรแรกครับ ดูเมสซี่ก่อนนะครับ เลื่อนให้สุดเลยนะครับ แล้วมากิดมันครับ เลื่อนให้สุดเหมือนกันครับ แล้วสามวิครับ หนึ่งสองสามมา ไม่มาแล้วครับตัวแรกไม่ได้แล้วครับ ไม่เป็นไรครับเลขหกร้อยทองเอากิดมันมา ลองเอาใหม่ครับกิดมัน ไปเลย หนึ่งสองสามมา ตัวที่สองไม่มาเอาเดมเบเล่มาครับเหลือทองห้าร้อยห้าสิบห้าทองนะครับ แล้วมาลองสูตรใหม่ดูครับ โรนัลโญ่สองโรมาริโอสองแล้วก็โกเดล่าสองนะครับ ไปครับครั้งที่สองไม่ต้องเลื่อนดู skill นะครับ ดูแต่ตัวพอครับ สองแล้วก็โกเดล่าสองนะครับ มาครับสามวิเหมือนเดิมหนึ่งสองสาม ไม่มานะครับ หมดไปแล้วครับสามร้อยทอง ยังมีอีกสี่ร้อยครับมาสูตรใหม่นะครับเมสซี่ครับคราวนี้ รอบนี้ผมจะดูเมสซี่สองเราไปโรมาริโอนะครับ เมสซี่ครั้งที่สองครับ แล้วเราจะเพิ่มวิในการเปิดนะครับ โรมาริโอครับ ไปครับเลื่อนให้สุด มา คราวนี้ห้าวินะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้มาแล้วครับไอคอนครับมาแล้วมาแล้ว โอ้โหมาแล้วครับ ตัวที่สี่ร้อยทองพอดีมั้ง เอาผิวขาว โรมาริโอไม่ใช่นะครับพูดผิดน่าจะแป๊บโกเดโอล่าครับแป๊บโกเดโอล่ามาแล้ว นึกว่าจะจะได้ตัวอื่นไม่เป็นไรครับก็ยังดีครับ โกเดโอล่ามานะครับ ยังเหลือโรมาริโอครับโรนัลโญ่นะครับอยากได้ครับสองตัวนี้แต่ไม่มาเอาไหมครับเมสซี่เหมือนเดิมครับ เมสซี่แล้วมาเมสซี่ครับ แล้วคราวนี้แป๊บกูเดโอล่าครับ เหลือในสุดเลยนะครับ ไปคราวนี้ห้าวิเหมือนเดิมครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า มาโอ้ไม่มานะครับ ขออีกตัวเอาเมสซี่ออกครับคราวนี้ไป เมสซี่เหมือนเดิมครับ เหลือในสุดเลยนะครับ ขออีกตัวก็ยังดีครับ คราวนี้โรนัลโญ่ครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับ จะเป็นไงจะได้หรือเปล่าอีกสองร้อยทองสุดท้ายครับ ไปห้าวิครับหนึ่งสองสามสี่ห้ามา อีกตัวยังดี เอามาแล้วครับ ได้สองแล้วครับโอ้ย เป็นไงครับไปลองทำกันได้นะครับสูตรนี้ เอาผิวนิโรนิโยเปล่า หรือว่าโรมาริโอโรมาริโอครับผมสั้นแบบนี้ ยังดีครับได้สองนะครับโอ้โห เอาไปลองทำก็ได้นะครับ ดีร้อยทองสุดท้ายครับ มาจะได้หรือเปล่า คราวนี้เมสซี่หนึ่งครับ เลื่อนในสุดเลยนะครับขออีกตัวแล้วกันโรนัลโย โรนัลโยครับ เลื่อนในสุดครับ ขออีกตัวขออีกตัวมา อีกครั้งหนึ่งครับ มาห้าวิเหมือนเดิมครับ หนึ่งสองสามสี่ห้ามา ไม่มานะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับสูตรนี้ เอาไปลองทำก็ได้นะครับก่อนไปผมขอ คนละหนึ่งไลค์หนึ่ง ซับสไครบ์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ